ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ค่ะในช่วงนี้นะคะ ข่าวดีๆมาเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมกันทำบุญกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ทุกชนิดล้วนแต่รักชีวิตของตัวเองทั้งนั้น การไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์ โดยโคกระบือที่ทุกท่านร่วมกันไถ่ชีวิต ทางสมาคมจะนำไปมอบให้กับคนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ต่อไปแล้วก็มีเงื่อนไขด้วย ก็คือห้ามนำโคกระบือที่ได้รับมอบจากทางสมาคม ไปฆ่าหรือว่าขายโดยเด็ดขาด จึงนับว่าเป็นบุญใหญ่ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกให้รอดพ้นจากความตาย เพราะว่าโคกระบือถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีบุญคุณต่อมนุษย์เป็นอย่างมากค่ะ ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ขอเรียนเชิญนะคะ ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์มหาราชทั้งสองพระองค์สามารถที่จะร่วมบริจาคสร้างบุญกุศลครั้งนี้นะคะ โอนเงินผ่านบัญชีค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขบัญชี หนึ่งศูนย์สามแปดสี่เจ็ดสามสามหนึ่งหก ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด ทางไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคได้ตามแต่กำลังจิตศรัทธาเลยนะคะ หรือว่าจะร่วมบริจาคเป็นตัวก็ได้ โคราคาตัวละ สองหมื่นแปดพัน บาท กระบือราคาตัวละ สามหมื่น บาท หรือว่าถ้ามีอยู่แล้วร่วมบริจาคโดยให้ทางสมาคมไปรับที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีกำหนดการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ขออภัยค่ะว่าอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาณรุ่งโรจน์ฟาร์มค่ะ ซึ่งเป็นโรงฆ่าสัตว์ เอ็ม ที เค ฮาลาลบีฟนะคะของหนองจอกกรุงเทพร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวครับ